สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ยามแลงๆเด้อพี่น้อง มาพ้อกันยามตอนแลงๆ มื้อนี้สิเอาผักไปปลูกเนาะพี่น้อง ผักนี่ก็คือผักที่บ่าวสุกหว่านไว้หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันเหลือปลูกหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้ามันเหลือ มันหลายๆหั้นนะ ปีใหม่ก็เลยเสียดาย แต่ว่าก่อนหน้านี้อะ ปีใหม่ก็เคยเอาไปปลูกหลายนานแหละพี่น้อง แต่ว่าผักหั้นมันก็ยังเหลือหลายเนาะ ก็เลยคิดเสียดายพี่น้อง ก็เลยสิเอาไปปลูก แล้วก็มื้อนี้สิเอาไปปลูกอยู่สวนแคมเซเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิเอาผักกาดดอกไปปลูกเบิ่งแหน่พี่น้อง หลายคักอีหลี หลายหลาย เบี้ยมัน เบี้ยผัก เดี๋ยวเฮาสิถอนผักไปปลูกเนาะพี่น้อง ผักที่ผักบ่าวสุกเหลือก็มีหลายเลยพี่น้อง มีผักหอม เอ้ย มีผักอิหยังวะ ผักกาดดอก แล้วก็ผักสลัด แล้วก็ผักคะน้าก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิขุดไปปลูกอยู่สวนเซเนาะ พี่น้อง เสียดายมัน เอาไปปลูกซอยกัน เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้มันก็สิบ่งบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่ผักกาดดอกเนาะพี่น้อง จะเอาไปขุดหนานปลูกอยู่สวนแคมเซ พี่น้อง อันนี้เป็นผักสลัดเนาะ เบื้องลุ่มเป็นผักกาดดอกพี่น้อง สิเอาไปปลูกอยู่สวน เพราะว่ามันหลายๆ เสียดายมันพี่น้อง ผักพวกบ่าวสุกบ่งก็กำลังเริ่มงามแล้วพี่น้อง เริ่มงามแน่ละ เริ่มงามเริ่มใหญ่ละ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาไปสวนเนาะ แล้วก็สิเอาไปปลูก ไปขุดหนานปลูกอยู่สวนเซพู้นล่ะพี่น้อง เนื้อที่มันหลายแน่ เดี๋ยวปิดประตูสวนก่อน เดี๋ยวงัวเข้าสวน สมศักดิ์มาพี้ พี่น้อง ลงมาฮอดเบื้องสวนแล้วกะมาขุดหนานเนาะ สิปลูกผัก สิปลูกใส่หม่องนี้แหละพี่น้อง สิเอาหญ้าออกก่อน ตอนนี้เป็นตอนแลงนะพี่น้อง แต่ว่าก็แดดแดด 4 โมงปลายแล้วยังแดดอยู่ เดี๋ยวปลูกข้างนี้แล้วสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่อีกข้างหนึ่ง อยู่เบื้องหน้าที่ปีใหม่บ่งไว้มื้อน่ะว่ามันสิติดอยู่บ่เนาะพี่น้อง มื้อก่อนก็บ่งไว้บักหลายๆ มื้อหนึ่ง ตะเว็นค่อยแล้วพี่น้อง ขุดเรียบร้อยเนาะ ขุดแล้วก็หดน้ำพี่น้อง ปีใหม่ขุดสองนาน นานนี้นำพี่น้อง สิปลูกอยู่นี่นานหนึ่ง หาบ่อนตั้งกล้องก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลย ปีใหม่ขุดสองนาน ผักบักหลายๆ เนี่ย เสียดายผักพี่น้อง มันเหลือหลายนะ เขาเจ้าบ่งบ่เบิดก็เลยสิเอามาบ่ง อันนี้ก็เป็นผักกาดดอกหั่นล่ะพี่น้อง บักหลายๆ มันนะ ดกมาเป็นซาบ เดี๋ยวสิเอามาปลูก เบื้องเทิงเพิ่นนั่นน่ะพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงเนาะ เพิ่นสังสรรค์กัน อาจสิได้ยินสຽงเพลงบ่จ๊ะพี่น้อง ย้านแต่ว่าติดลิขสิทธิ์เนาะ ผักกาดมีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ อันนี้เป็นการลองปลูกเด้อพี่น้อง เพราะว่าปกติบ่ได้ค่อยหว่านในผักกาดอยู่สวนเซ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นดินทรายหั้นนะพี่น้อง มันบ่ค่อยงาม คันดินทรายเราต้องรักษาแบบว่าอีดีอะหลอพี่น้อง ดินทรายนี่มันสิเหมาะกับการปลูกถั่วดิน อิหยัง ปลูกมันแก้วไปจั่งซั้นพี่น้อง มันจั่งงาม แต่ก็สิปลูกถิ่มไว้เพื่อได้กินเนาะ ถ้ามันอันนั้นก็หาฝุ่นมาใส่ถ้ามันติด ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าปลูกผักหลายอีหลีพี่น้อง ปูกผักหลายกว่าทุกปี เรียบร้อยพี่น้อง แล้วไปแล้วนานหนึ่ง แล้วละเนาะ แล้วกะสิมาปลูกอีกพี่น้องหนึ่งนาน แต่ว่าก่อนปีใหม่สิปลูกเนาะพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปอันนี้ก่อน ไปเบิ่งผักก่อนเนาะ สิไปหดผักก่อน เพราะว่าย้านมันค่ำก่อนนะพี่น้อง ຢ້ານຕອນຖ່າຍຄລິບມັນຊິມືດເກີນພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ເວລາບົງຜັກເຫິງເຕີບ ເພາະວ່າມັນແດດກໍຈິງພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງທຳອິດແດດ ແຕ່ພໍຕາເວັນຕົກພູແປັບໜຶ່ງມັນກໍເລີ່ມມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ເຫັນຮຸ່ງຫັ້ນນະ. ດຽວພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຜັກທີ່ປີໃໝ່ປູກໄວ້ກ່ອນວ່າ ປີນີ້ຢູ່ສວນປູກຜັກງາມຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ເບິດແລ້ວບໍ່? ເປີດນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ອໍ ນີ້ກໍຍັງເລີ່ມສະທ້ອນຍ້ອນແສງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເລີ່ມມືດລະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຜັກຂ້າງນັ້ນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ຮູ້ສຶກວ່າປູກຜັກຫຼາຍກວ່າແຕ່ລະປີ ທຸກປີອະບໍ່ໄດ້ປູກຫຼາຍປານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເອີຍ ໝຸ່ນ ມືດ ມືດ ຫຼອດຫົວ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໂພດໃຫຍ່ເປັນໃຫຍ່ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ແລ້ວກະເລີ່ມຊິເປັນໝາກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ທໍ່ຫຼຸດ ຢົດນ້ຳ. ດຽວຕໍ່ທໍ່ກ່ອນ. ໄປ. ບໍ່ໄດ້ຫົດຜັກພີ່ນ້ອງ ມື້ເຊົ້ານີ້. ເຂົ້າໂພດກະໃຫຍ່ແດ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ລະ ເລີ່ມເປັນໝາກແລ້ວ. ຮູ້ສຶກວ່ານ້ຳບໍ່ແຫ້ງ ເພາະວ່າທໍ່ຮົ່ວ. ອັນນີ້ເປັນຖົ່ວດິນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕາມຮ່ອງຖົ່ວດິນປີໃໝ່ປູກບັກຖົ່ວໄປ. ຜັກກາດ ຜັກກາດຍອດນີ້ ສອງຕົ້ນ ດຽວຊິເອົາໄປລວກກິນກັບປົ່ນດອກພີ່ນ້ອງ. ມັນເກີດຢູ່ໃນຄັນຄູ ອັນນີ້ ເກີດຢູ່ໃນຄັນຄູໝາກຖົ່ວດິນ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ສັດກອບສັດງາມ ເກີດສອງຕົ້ນ. ດຽວແຕ່ກະປະໄວ້ ດຽວບັດຂຶ້ນຈັ່ງຊິເອົາພີ່ນ້ອງ. ຜັກງາມ ຮູ້ສຶກວ່າປີນີ້ຜັກງາມພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໂພດກໍງາມ ຖົ່ວດິນກໍງາມ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຖົ່ວດິນທີ່ເຮົາປູກໄວ້. ຕາເວັນຕົກພູແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຢູ່ສວນ. ຖົ່ວກໍງາມຢູ່ ປູກໃສ່ກັນເລີຍກັບຖົ່ວດິນ. ຂ້າງນີ້ເປັນທີ່ພີ່ນ້ອງທີ່ປີໃໝ່ບົງມື້ກ່ອນ ຕອນບົງຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ. ອັນນີ້ເປັນຜັກກາດ ຜັກກາດກັບຜັກຄະນ້າເນາະ. ຖ້າໃຫ້ມັນຕິດພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊິໃສ່ປຸ໋ຍໃສ່ຝຸ່ນ. ໝາກຖົ່ວກະທັນໄດ້ເປັນໝາກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເບື້ອງ ປີໃໝ່ຮູ້ສຶກວ່າບັກຖົ່ວທີ່ປີໃໝ່ປູກມັນຊິເປັນໝາກຖົ່ວອັນນະ ຖົ່ວສີແດງໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ ເປັນໝາກຖົ່ວອັນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເປັນ ແຕ່ເປັນບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຮູ້ສຶກວ່າບັກຖົ່ວປີນີ້ເປັນບໍ່ຫຼາຍ. ຫຼືວ່າມັນທັນໄດ້ເປັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຕອນແຕ່ກີ້ໃບຫຼາຍຫຼາຍ ແຕ່ວ່າປີໃໝ່ອະເດັດໃບມັນອອກເດີພີ່ນ້ອງ ເດັດໃບອອກ ເພາະວ່າໃບຫຼາຍອີ່ຫຼີອະຫຼໍ. ເດັດໃບຖິ້ມນຳ ເດັດໃບໝາກຖົ່ວຖິ້ມ.
ກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງ ຜັກຢູ່ສວນກຳລັງງາມ. ປີໃໝ່ມັກໆ ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ແບບວ່າເຮົາລົງມາຫົດຜັກຫັ້ນນະ ຫົດຜັກບັນຍາກາດຕອນແລງໆ ອາກາດດີໆ. ແຕ່ວ່າຮູ້ສຶກວ່າມື້ນີ້ອາກາດບໍ່ຄ່ອຍໜາວປານໃດພີ່ນ້ອງ ຊິໜາວແຕ່ອາກາດຊ່ວງເຊົ້າ ຊິໜາວແຮງຊ່ວງເຊົ້າກັບຊ່ວງກາງຄືນພຸ້ນແຫຼະ. ຍາມເຊົ້າໆຫາອາກາດປະມານ 14 ອົງສາ ຕ່ຳສຸດ 14. ຄັນຍາມເພນ ຫຼືວ່າຍາມທຳມະດາກໍປະມານ 26 ອົງສາ 27 ອົງສາກໍພໍດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວປີໃໝ່ຫົດຜັກກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ຫົດຜັກອີກຈັກໜ້ອຍເນາະ ຫົດຈັກໜ້ອຍແລ້ວກໍຊິໄປປູກພີ່ນ້ອງ ຊິໄປປູກຜັກກາດຫັ້ນແຫຼະ ຍັງອີກນານໜຶ່ງ ຫາກໍປູກໄດ້ນານໜຶ່ງ ປູກແລ້ວກໍຈັ່ງຊິຂຶ້ນເນາະ ມື້ອື່ນເຊົ້າຫົດໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈົນຄ່ຳ ເຫັນຢູ່ບໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ? ນານນີ້ຮຽບຮ້ອຍ ມືດຄ່ຳຈົນຊິບໍ່ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນານນີ້ກໍແລ້ວ. ໃນໂຕຈິງຫາມືດກວ່າໃນກ້ອງເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃນກ້ອງຮູ້ສຶກວ່າສະຫວ່າງແຈ້ງເປັນແຈ້ງ ໂຕຈິງນະມືດລະ. <laughs> ກ້ອງຄັກອີ່ຫຼີ. ຄົວກໍຈົນເພິ່ນໄຕ້ໄຟລະ ບອບบี้ຈົນລົງມາພີ່ນ້ອງ. ອີແມ່ວ່າບອກ ມາຊານ້ຳເຫືອ.
ບອບบี้ຈົນລົງມາສານ້ຳເຮືອພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳລະ.
ສານ້ຳເຮືອ ເຮືອດົມບັກແນວມັນ ອ້າວ ນິວພາຂຶ້ນບອກປີນີ້.
ປົ່ນແລ້ວບໍ່ປາ?
ແລ້ວບໍ່ໄດ້.
ເຮົາກໍປູກຜັກແລ້ວ.
ແລ້ວແມ່ນບໍ່? ປູກພຽງສາຢູ່. ຫິ້ວຂຶ້ນ ຫິ້ວຂຶ້ນ.
ໄປນິວ ຂຶ້ນໄປ.
ໄປນິວ. ໃຫ້ມາສານ້ຳເຮືອ ບໍ່ສາບໍ່ໄດ້. ປີກໍມາສວນຄູ່ມື້ ບໍ່ສາ.
ສາຄູ່ມື້ກໍມີຄູ່ມື້ເຮີ້ຍ.
ຫຼາຍປີຄືຕູບນິວ.
ແມ່ນບໍ່?
ກະຍັງປີ.
ແມ່ນບໍ່? ໃສຊິໄດ້ຕູບ? ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ບອບบี้ວ່າໜ້າປີໃໝ່ຕູບ.
ຕູບແລ້ວນິວ ແມ່ນໄປ.
ບຸຍ ໜ້າໝູ່ບໍ່ໄດ້ຕູບ ກໍວ່າໜ້າໝູ່ຕູບ.
ໄປເດີ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຂຶ້ນເມືອກິນເຂົ້າແລງເນາະ ດຽວຊິໄປເກັບຜັກຢູ່ສວນອີກເມືອລວກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອີ ກ້ອງຄັກອີ່ຫຼີເຮີ້ຍ ມັນບໍ່ມືດທໍ່ຕົວຈິງ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເນາະ ກິນເຂົ້າກັບປົ່ນ ບອບบี้ປົ່ນປາ ສາວຄິງກິນແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ.
ປົ່ນປາແຫ້ງບໍ່ ຫຼືປາທູ?
ປາແຫ້ງ ບໍ່ ປົ່ນປາອີກ
ປາແຫ້ງຫັ້ນແຫຼະ. ກໍຖາມ
ປາທູໃສ່ກູບໍ່ມາ.
ນີ້ບໍ່ເສື້ອ FC ຊື້ໃຫ້ ຄືເປັນກາເຊເວັ່ນຊະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ອຶດບໍ່ຢາກຂອງປອມ.
ໃຫ້ບໍ່? ກຳລັງຊິກິນເຂົ້າ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າ. ມື້ນີ້ແມ່ທອງດື້ ແມ່ນ້ອງພູເຂົາມານອນພີ້ເນາະ. ເຈົ້າຊິນອນພີ້ບໍ່?
ມານອນ ມານອນຕົງນີ້ເພິ່ນໄປເພິ່ນນອນ.
ໂອ້
ປາຂອງ ປາກະໂດໜ້າບ້ານ ເຂົາໂຈມແຮງຊິມາ
ນອນເຝົ້າ ນອນເຝົ້າກະໂດ.
ບໍ່ຢູ່ເດ້ວ່າເຂົາສາຍໜັງເພິ່ນໄປ.
ໂອ້
ກໍຕ້ອງເພິ່ນໄປກໍຍ່າງໄປແລ້ວບໍ່?
ໃຜ?
ມຶງມານີ້ບໍ່?
ເຫີ ຢ້ານເມືອແລ້ວ.
ເຫັນນັ່ງຢູ່.
ແມ່ນບໍ່? ເຂົາບໍ່ໄດ້ສັງເກດ.
ກຳລັງເດີ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວກິນເຂົ້າແລງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຍາວແລ້ວ ເຈີກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍ.